เดี๋ยววันนี้เราพามากินร้านแหนมเนืองที่ว่าจัดว่าเด็ดครับ อร่อย ถ้าใครมามุกดาหารเนี่ยต้องแวะมาชิมร้านนี้อร่อยมาก ชื่อร้านคู่แฝดนี่เดี๋ยวพามาเดินมา นี่ครับขนมเบื้องยวนน่ากินมาก กรอบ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 ขนมเบื้องยวน
อ่ะให้ดูไส้
ให้ดูไส้ให้ดูไส้นะครับมีถั่วงอกมีหมูหมูแดงเต้าหู้ อันนี้
แป้งเขาหอมมาก
น่ากินนะครับน่าทานปึ๊บแป้งนี้น่าจะทำมาจากไข่เนาะใช่ปะ ไม่รู้ทำมาจากอะไรนะครับเรากินไปก่อน
แป้งทำมาจากแป้ง
จากแป้งนะฮะขอบคุณมากนะฮะสำหรับคำตอบ มาน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มอร่อยมาก
กลมกล่อม ต้องเข้ากัน แป้งเขากรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย
หิวเหรอ
อร่อยมาก อันถัดมาชิมก่อน นี่เขาเรียกว่าข้าวเปรียบ หรือว่าข้าวเปรี้ยง
เปียก เปียกเวียดนามนะคะ
ขอจิ้มน้ำซุปอ่ะ
ไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย
ชิมแบบ original
เข้าตา
ร้อน
อันนี้สั่งมาเยอะไปนะ
ดีครับดีดีดี
แล้วกินหมดแล้ว
อร่อยอร่อย ยังไม่ได้ปรุงนะเนี่ยเดี๋ยวปรุงก่อน ผมชอบกินเผ็ด
คนไทยอ่ะ
เดี๋ยวผมปรุงก่อน
คนไทยต้องปรุงก่อน
พริกเข้าไป
แซ่บ
น้ำส้มเข้าไปน้ำส้มนี่เขาใช้เป็นขวดนะฮะ เดี๋ยวต้องใส่ช้อนเดี๋ยวพลาด
น้ำส้มเป็นแก้วไม่มีเหรอมีเป็นขวดใช่ไหม
นั่นแน่ แม่เล่นมุกนะฮะ
อันนั้นส้มปั่นเปล่า
ปรุงแล้วพอดีผมเป็นคนกินเผ็ด เจ้าฮาไปไหนนะฮะวันนี้ พาคุณแม่มาด้วยนะฮะ แต่อันเนี้ย ชอบ ขนมเบื้องยวน ใครที่มาเมืองมุกดาหารเนี่ยต้องกินเลยไม่งั้นมาไม่ถึง อร่อยมากไม่งั้นมาไม่ถึง ชอบ เยี่ยม very good เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับไม่ไหว หิวมาก เดี๋ยว ผมตักเต็มใบครับ ไม่รู้เขาเอาไว้ตรงไหนก่อนนะผมกินแบบนี้นะ ขออนุญาตใช้มือ เดี๋ยวมันไม่ถึง texture รสสัมผัส ผมชอบใหญ่ๆลืมใส่น้ำจิ้มครับ ปรับเข้าไป ปากเข้าไป อร่อยมากหอม อร่อย เล่นมุกนะ
เอาอีกเอา
คิดว่าแม่จะห้ามลูก แม่ก็
กินยาอย่างแม่วันนี้
ยัง
แม่เห็นมะเฟืองแล้วรู้สึกเป็นไง
น้ำยาย
น้ำลายไม่ใช่น้ำยาย
น้ำยายใหญ่
น้ำลายโอ้ยเนาะ อันนี้แม่บอกสิว่าอันนี้คืออะไร
แนะนำหน่อยที่แม่
แนะนำหน่อยที่แม่
อยู่มุกมาหลายสิบปี
อันนี้ก็หมูแล้วก็ไปปิ้ง
โอ้
หมูหมักหมูแล้วก็ไปเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้ง
สุดยอด
ไปเฮียนทำไง
ไม่ต้องไปบอกถึงคนอื่นทำเอาบอกแค่ว่านี้มันคืออะไร
น้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มอะไร
ต้องทานแบบไหนถึง
น้ำจิ้มก็ มีน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็มีถั่ว มีงา
ต่อไปเลย
มีพริก
ต่อไปมีอะไรบ้าง
เครื่องเคียงเรามีอะไรบ้าง
มีกล้วยอ่อนมีมะเฟืองมีกระเทียมมีพริกขี้หนู ด้วยผักสลัดผักสลัด
เดี๋ยว แล้วอันนี้อะไรไม่บอกเขาเหรอ
อะไรไหมล่ะ
แม่ก็ไม่รู้
มะม่วง
แตง
อันนี้มุก
อ๋อมุกเล่นเสมือนจริงเลยนะ
เอาคราวนั้นมากินมันเป็นมะม่วงนะ
เออ
ไม่ใช่แตงนะ
คราวนี้มีแตงต่อต่อผักมีผักอะไรบ้าง
โหระพา
อะไรอีก
แล้วก็ผักสลัด
อะไรอีก อะไรอีกครับ
ผักเมี่ยงผักแพรว
สลัดแหน่
สลัดแหน่ก็มี อร่อยค่ะ
ยังไม่ได้กิน
ยัง แล้วนี่อะไรคะบอกด้วย
แป้ง
แป้งด้วย
แป้งไว้ห่อ
คนดูเยอะแน่นอน
ไหนลองห่อให้ลูก ผู้ชมดูหน่อยครับคุณแม่นี่ เดี๋ยวแม่จะห่อให้ผู้ชมดูครับวิธีกินแหนมเนืองที่ถูกต้องนะ
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับแต่แม่กินแบบนี้นะฮะ
แต่มัน
ใส่เข้าไป
แม่หิวแล้วล่ะ
เอาผักใส่เข้าไป ลองร่วงครับ
มือแม่มือสั่นแล้วเหมือนจะหิว
นะครับโอ้ยนี่ผู้ชำนาญการ โอ้โห โอ้โหยังไงต่อครับ
ไม่อย่ารีบอย่ารีบ
เราต้องบอกว่ากินยังไงก็ได้ให้เข้าปากไม่ได้สอน
อันนี้สูตรใหม่ผมบอกแล้วสูตรใหม่ ยังไงต่อ
ลืมน้ำจิ้มหรือเปล่าแม่
ยังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อยังไม่ใส่จำได้นะครับ จำได้ทำไงต่อ กระเทียมลงไป
กระเทียม
อย่าไปกินเล็บตัวเองนะเอากล้วย วันนี้จะได้กินไหมฮะ
กล้วยฝาน
แม่
นะครับ
เอามือก็ได้ยายมือก็ได้เรากินกัน
กล้วยนะฮะ กล้วยลงไป อะไรลงไปครับคุณยุพิน
มะเฟือง
แม่ใช้มือเลยดีกว่าแม่
อืม
วันนี้คงมือเลยแม่เพราะแม่ผมไม่ถนัดนะฮะแม่ผมต้องใช้มือมันถึงจะได้รสชาติของ texture รสสัมผัสนะฮะนี่ใส่พริกลงไป
ถ้าใช้ช้อนวันนี้ไม่คงไม่ได้กินแล้วล่ะ
ครับ ถ้าแม่ผมใช้ช้อนก็วันนี้ไม่ได้กินนะครับ
แม่ถนัดมือค่ะ
อื้อหือน้ำลายไหลเลยเนาะ
อื้อหือ
อ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอันนั้นนะรอก่อน รุ่นรีบ เดี๋ยวมีอันใหม่มาอีกครับ งั้นปอกินอันนั้นมันก็ได้ โอ้โหย รสชาติเป็นไงครับคุณยุพิน โอ้โหดูโอดูพิมพ์ ดูสีหน้าแม่ พูดไม่ออก ไม่ใช่แล้วเผ็ด
ระวังติดคอค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณยุพิน
เยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมมาก
อร่อยจริง
โอ้โห confirm ไหมครับ
อร่อยมากค่ะ ขอเชิญมาทานนะคะ
ขอเชิญมาทานนะ มาทานนะ